สวัสดีครับ นี่คือการเจาะลึกชุดข้อมูลที่เราได้รับมา วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่ดูเหมือนจะธรรมดาที่สุดในชีวิตเลยนะ แต่ข้อมูลที่เรามีกลับชี้ว่ามันคือหนึ่งในกระบวนการทางชีววิทยาที่น่าทึ่ง และก็เอ่อซับซ้อนที่สุด นั่นคือการนอนหลับครับ เรามักจะมองว่ามันคือการพัก คือการปิดสวิตช์แต่จริง ๆ แล้วมันคือช่วงเวลาที่สมองของเราทำงานกระดึกอย่างแข็งขันที่สุด เพื่อทำภารกิจที่สำคัญอย่างยิ่งยวด นั่นคือการซักล้างตัวเอง
ใช่เลยค่ะ และมันไม่ใช่แค่การซักล้างธรรมดานะคะ แต่เป็นกระบวนการที่เชื่อมโยงโดยตรงกับการป้องกันโรคทางสมองในระยะยาวด้วย วันนี้เราจะมาสำรวจกันว่า วงจรการนอนหลับที่สมบูรณ์จริง ๆ นั้นทำงานอย่างไร มีอะไรบ้างที่เราทำในชีวิตประจำวัน โดยไม่รู้ตัวว่ากำลังขัดขวางกระบวนการนี้ และที่น่าสนใจที่สุดคือ ความเชื่อมโยงล่าสุดที่วิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบ ระหว่างสิ่งมีชีวิตนับล้านล้านล้านในลำไส้ของเรา กับคุณภาพการนอนหลับในสมองค่ะ
โอ้โห ฟังดูเหมือนเรากำลังจะเปิดประตูไปสู่โลกที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยนะ ทั้งๆที่มันเกิดขึ้นกับเราทุกคืน เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่พื้นฐานก่อนเลย ข้อมูลที่เราได้มาอธิบายเรื่องวงจรการนอนที่มีคุณภาพไว้อย่างไรบ้างครับ คือเราได้ยินกันบ่อยๆ ว่าต้องนอน แปด ชั่วโมง แต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย
ซับซ้อนกว่านั้นมากค่ะ ตัวเลข แปด ชั่วโมงเป็นแค่ค่าเฉลี่ย แต่หัวใจสำคัญอยู่ที่สถาปัตยกรรมของการนอนในคืนนั้นๆ ค่ะ ข้อมูลระบุว่าการนอนที่ดีควรจะประกอบด้วยวงจรการนอนประมาณ สี่ถึงหก รอบตลอดคืน โดยแต่ละรอบจะใช้เวลาประมาณ เก้าสิบ นาที ลองนึกภาพตามนะคะว่า ในแต่ละรอบ เก้าสิบ นาทีนี้ เราจะค่อยๆ ดำดิ่งจากสภาวะหลับตื้นๆ ลงไปสู่ช่วงที่เรียกว่าหลับลึก แล้วค่อยๆ กลับขึ้นมาสู่ช่วงหลับตื้นสลับกับช่วงฝัน หรือ อาร์ อี เอ็ม แล้วก็เริ่มวงจรใหม่ค่ะ
อ๋อ เหมือนการดำน้ำเป็นรอบๆ ที่ต้องลงไปให้ถึงก้นบ่อ แล้วค่อยกลับขึ้นมาพักที่ผิวน้ำ แล้วในช่วง เก้าสิบ นาทีนี้ ช่วงไหนคือช่วงที่สำคัญที่สุด หรือเป็นเหมือนนาทีทองของการนอนครับ
นาทีทองอยู่ตรงก้นบ่อนั่นแหละค่ะ คือช่วงที่เรียกว่า หลับลึก deep sleep หรือในทางเทคนิคคือ non-REM ระยะที่ สาม และ สี่ ช่วงนี้คือช่วงที่ร่างกายซ่อมแซมตัวเองจริง ๆ มีการหลั่งโกรทฮอร์โมนเพื่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อต่างๆ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในสมองค่ะ ในอดีตเราเคยเชื่อว่านี่คือช่วงที่สมองจัดระเบียบความทรงจำเหมือนจัดไฟล์ในคอมพิวเตอร์นะคะ
ใช่ครับ ผมก็เข้าใจแบบนั้นมาตลอด อะไรสำคัญก็เก็บ อะไรไม่สำคัญก็ลบทิ้งไป แต่ข้อมูลที่เราได้มา มันบอกว่ามีอะไรที่น่าทึ่งกว่านั้นเกิดขึ้น มันไม่ใช่แค่เรื่องของข้อมูล แต่เป็นเรื่องกายภาพล้วนๆเลย
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือการค้นพบที่เปลี่ยนความเข้าใจเรื่องการนอนไปอย่างสิ้นเชิง งานวิจัยใหม่ล่าสุดที่ใช้เทคโนโลยีการถ่ายภาพสมองที่ซับซ้อนพบว่า ในช่วงหลับลึก คลื่นสมองของเราจะช้าลง และทำงานสอดประสานกันเป็นจังหวะพร้อมเพรียงกันทั้งสมอง ความพร้อมเพรียงนี้เองที่เปิดทางให้เกิดปรากฏการณ์สุดมหัศจรรย์ขึ้นค่ะ
รอฟังเลยครับ
มันทำให้เกิดการไหลเวียนของน้ำไขสันหลังหรือ cerebrospinal fluid ที่อยู่รอบๆสมองอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นตอนเราตื่น คือคลื่นสมองที่ช้าลง จะไปสัมพันธ์กับการเต้นของหลอดเลือดทำให้เกิดจังหวะการบีบตัวและคลายตัวที่สูบฉีดน้ำไขสันหลังนี้ ให้ซอกซอนเข้าไปในเนื้อสมองอย่างทั่วถึง พูดง่ายๆคือสมองกำลังเปิดระบบซักล้างครั้งใหญ่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ นี่คือมีของเหลวไหลเข้ามาล้างสมองเราจริงๆเหรอครับ แล้วมันล้างอะไรออกไป ของเสียเหรอครับ ในสมองมีของเสียด้วยเหรอ
มีค่ะ และเป็นของเสียที่อันตรายมากด้วย ตลอดทั้งวันที่เราตื่นและใช้สมอง เซลล์ประสาทจะสร้างโปรตีนที่เป็นของเสียออกมาตามธรรมชาติ ตัวร้ายหลักๆ มีชื่อว่าเบต้าแอมิลอยด์เบต้าแอมิลอยด์แล้วก็เทา ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเป็นต้นตอสำคัญของการเกิดโรคอัลไซเมอร์ หากมันสะสมอยู่ในสมองมากเกินไป กระบวนการซักล้างในช่วงหลับลึกนี่แหละค่ะ คือกลไกหลักของร่างกายในการกำจัดโปรตีนขยะพวกนี้ออกไปทุกคืน
โห นั่นน่ากลัวเลยนะครับ เหมือนกับว่าทุกคืนที่เรานอนไม่ดีหรือเอ่อหลับไม่ลึกพอ ก็คือการปล่อยให้ขยะพิษสะสมอยู่ในสมองไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัวเลย มันทำให้การนอนหลับดูเป็นเรื่องคอขาดบาดตายขึ้นมาทันที และถ้ากระบวนการนี้สำคัญขนาดนี้ อะไรคือตัวการร้ายในชีวิตประจำวันที่คอยขัดขวางไม่ให้ระบบซักล้างนี้ทำงานได้เต็มที่ครับ
มีหลายอย่างเลยค่ะ แต่ข้อมูลชี้ไปที่ตัวการหนึ่งที่คนมักเข้าใจผิดอย่างมหันต์คิดว่ามันช่วยให้นอนหลับ แต่จริงๆ แล้วมันคือตัวทำลายสถาปัตยการการนอนที่เลวร้ายตัวหนึ่งเลย
ผมเดาว่าไม่ใช่กาแฟแน่ ๆ เพราะนั่นมันทำให้ตื่น หรือว่าจะเป็นสิ่งที่คนมักจะดื่มกันตอนกลางคืนเพื่อให้หลับสบายอย่างแอลกอฮอล์ครับ
ถูกเพ่งเลยค่ะ แอลกอฮอล์คือตัวอย่างคลาสสิกของความเข้าใจผิด จริงอยู่ที่มันมีฤทธิ์กดประสาททำให้เรารู้สึกง่วงและหลับไปได้ง่ายขึ้น แต่นั่นไม่ใช่การนอนหลับตามธรรมชาตินะคะ มันคือสภาวะคล้ายกับการสลบมากกว่า ข้อมูลจากการวัดคลื่นสมอง แสดงให้เห็นชัดเจนว่าแอลกอฮอล์จะไปทำลายวงจรการนอนอย่างรุนแรง โดยเฉพาะการกดช่วงหลับลึกและช่วง อาร์ อี เอ็ม ไม่ให้เกิดขึ้นอย่างที่ควรจะเป็นค่ะ
อ๋อ ผมเคยได้ยินเพื่อนบางคนบอกว่า ดื่มไวน์แก้วหนึ่งก่อนนอนแล้วหลับสบาย แต่พอฟังแบบนี้แล้วมันตรงกันข้ามเลย หมายความว่าถึงจะหลับไป แต่สมองก็ไม่ได้เข้าสู่โหมดทำความสะอาดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ได้เข้าเลยหรือเข้าได้น้อยมาก เหมือนกับคุณจอดรถในอู่แต่ช่างไม่ยอมมาซ่อมให้ แล้วที่แย่ไปกว่านั้นคือ พอแอลกอฮอล์เริ่มหมดฤทธิ์ในช่วงครึ่งหลังของคืน ร่างกายจะเกิดปฏิกิริยาดีดกลับหรือ rebound effect ทำให้เราตื่นขึ้นมากลางดึก อย่างตอนตีสองตีสามแล้วก็นอนต่อได้ยาก วงจรที่เหลืออยู่ก็พังพินาศไปหมด สรุปคือได้ปริมาณการนอนแต่คุณภาพติดลบค่ะ
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ พอพูดถึงเรื่องของที่กินเข้าไปแล้วส่งผลกับการนอนแบบนี้ทำให้ผมนึกถึงอีกประเด็นที่น่าทึ่งมากในข้อมูลชุดนี้ ที่มันไปไกลกว่าแค่เรื่องแอลกอฮอล์แต่มันโยงไปถึงสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ ในท้องเราเลย เรื่องไมโครไบโอมหรือจุลินทรีย์ในลำไส้
ประเด็นนี้น่าทึ่งมากค่ะ มันคือพรมแดนใหม่ของวงการแพทย์เลยก็ว่าได้ ในข้อมูลระบุว่า ในร่างกายเรามีเซลล์ของจุลินทรีย์อยู่มากกว่าเซลล์ของมนุษย์เองถึง สิบ เท่า และส่วนใหญ่ก็อาศัยกันอย่างหนาแน่นอยู่ในลำไส้ของเราค่ะ
มากกว่าเซลล์เรา สิบ เท่า ฟังดูเหมือนเราเป็นแค่ยานพาหนะให้พวกมันอาศัยอยู่เลยนะครับ แต่ผมยังนึกภาพไม่ออกว่าแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้ มันจะส่งผลไปถึงการนอนหลับในสมองที่อยู่ห่างกันขนาดนั้นได้อย่างไร มันดูแบบว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
มันเป็นไปได้เพราะร่างกายเรามีทางด่วนที่เชื่อมสองอวัยวะนี้เข้าด้วยกันโดยตรงค่ะ เรียกว่าแกนสมองลำไส้ gut brain axis ซึ่งมีตัวเชื่อมสำคัญคือเส้นประสาทสมองคู่ที่ สิบ หรือ vagus nerve ที่ลากยาวจากก้านสมองลงมาถึงอวัยวะในช่องท้องรวมถึงลำไส้ด้วย มันทำหน้าที่เหมือนสายเคเบิลใยแก้วนำแสงที่ส่งข้อมูลสื่อสารสองทางตลอดเวลาค่ะ
หมายความว่ามีโทรศัพท์สายตรงระหว่างสมองกับลำไส้เลยเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ และผู้ที่คอยส่งข้อความจากฝั่งลำไส้ก็คือจุลินทรีย์พวกนี้นี่เอง เมื่อเรากินอาหารเข้าไป จุลินทรีย์จะทำการย่อยและผลิตสารเคมีต่างๆ ออกมา เช่น กรดไขมันสายสั้น หรือแม้กระทั่งสารสื่อประสาทอย่างเซโรโทนิน ซึ่งกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเซโรโทนินในร่างกายถูกผลิตที่ลำไส้นะคะ สารเคมีเหล่านี้ก็จะเดินทางผ่านกระแสเลือด หรือส่งสัญญาณผ่านเส้นประสาทเวกัสขึ้นไปที่สมองโดยตรง แล้วไปมีอิทธิพลต่อทุกอย่างตั้งแต่อารมณ์ไปจนถึงคุณภาพการนอนหลับเลยค่ะ
สุดยอดมาก นี่มันเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องอาหารไปเลยนะ แปลว่าการที่เรากินยาปฏิชีวนะ หรือกินอาหารที่ไม่ดีจนจุลินทรีย์เสียสมดุล มันไม่ได้แค่ทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน แต่มันอาจจะกำลังส่ง สัญญาณรบกวนขึ้นไปที่สมองจนทำให้นอนไม่หลับได้ด้วย
ถูกต้องที่สุดค่ะ มีงานวิจัยที่ชี้ว่าความหลากหลายของจุลินทรีย์ในลำไส้ มีความสัมพันธ์โดยตรงกับประสิทธิภาพการนอนหลับ ยิ่งจุลินทรีย์หลากหลาย สุขภาพการนอนก็ยิ่งดี นี่อาจเป็นคำอธิบายว่าทำไมอาหารบางอย่างถึงทำให้เราหลับสบาย ในขณะที่บางอย่างทำให้นอนกระสับกระส่าย มันไม่ใช่แค่เรื่องอิ่มหรือแน่นท้อง แต่เป็นเรื่องของสารเคมีที่กองทัพจุลินทรีย์ของเราผลิตออกมาค่ะ
ครับ พอเข้าใจภาพรวมของกลไกการนอน และปัจจัยรบกวนแล้ว ก็เกิดคำถามกับกลุ่มคนที่ไม่สามารถใช้ชีวิตตามนาฬิกาปกติได้ อย่างเช่นคนที่ทำงานเป็นกะ หรือในกรณีของผู้สูงอายุที่รูปแบบการนอนเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ข้อมูลได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้บ้างไหมครับ
พูดถึงไว้ชัดเจนและเป็นประเด็นที่น่ากังวลค่ะสำหรับคนทำงานเป็นกะ ข้อมูลระบุว่ามันคือการฝืนนาฬิกาชีวภาพหรือ circadian rhythm ของร่างกายอย่างรุนแรง และมีความเสี่ยงสูงมากต่อปัญหาสุขภาพในระยะยาว ถึงขั้นยกตัวอย่างว่าอุบัติภัยร้ายแรงในประวัติศาสตร์อย่างเชอร์โนบิลก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจที่ผิดพลาดของพนักงานที่เหนื่อยล้าจากการเข้ากะดึกค่ะ
แล้วคนที่เลี่ยงไม่ได้จริง ๆ เพราะเป็นลักษณะของงาน ควรจะรับมือกับมันอย่างไรเพื่อลดผลกระทบให้ได้มากที่สุดครับ
คำแนะนำที่ดีที่สุดคือการหลอกร่างกายให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ เมื่อต้องนอนตอนกลางวัน สภาพแวดล้อมในห้องนอนต้องจำลองกลางคืนขึ้นมาให้สมบูรณ์แบบ นั่นก็คือต้องมืดสนิทชนิดที่มองไม่เห็นมือตัวเอง อาจจะต้องใช้ม่านทึบแสงหรือผ้าปิดตา เพราะแสงแม้เพียงเล็กน้อยก็สามารถยับยั้งการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินที่ช่วยในการนอนหลับได้ นอกจากนี้ต้องเงียบและเย็น และอาจจะต้องมีการงีบหลับสั้นๆ หรือ power nap เพื่อช่วยชดเชยในช่วงที่ตื่น แต่เอ่อนี่ก็เป็นเพียงการบรรเทาปัญหาเท่านั้น การฝืนธรรมชาติต่อเนื่องนานๆ ยังไงก็ส่งผลเสียอยู่ดีค่ะ
เข้าใจครับ แล้วในกรณีของผู้สูงอายุล่ะครับ ที่เรามักจะเห็นว่าท่านตื่นเช้ามากตีสี่ตีห้าก็ลุกแล้ว แล้วมาง่วงซึมตอนกลางวันแทน แบบนี้ถือว่าเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขไหมครับ
คำตอบจะอยู่ที่ว่ามันส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตในตอนกลางวันหรือไม่ค่ะ ถ้าท่านตื่นเช้าแต่ยังรู้สึกสดชื่นทำกิจกรรมต่างๆ ได้ตามปกติ ไม่ได้อ่อนเพลียหรือเผลอหลับตลอดเวลา ก็อาจจะถือว่าเป็นแค่รูปแบบการนอนที่เปลี่ยนไปตามวัย ซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ที่เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายจะผลิตเมลาโทนินน้อยลง และวงจรการนอนจะเลื่อนมาเร็วขึ้น
แต่ถ้ามันส่งผลกระทบ
แต่ถ้าการตื่นเช้าเกินไปนั้นทำให้ตอนกลางวันอ่อนเพลียมาก ไม่มีสมาธิ หงุดหงิดง่าย หรือส่งผลต่อสุขภาพด้านอื่น นั่นคือสัญญาณของปัญหาค่ะ ซึ่งสาเหตุในผู้สูงอายุก็อาจจะซับซ้อนกว่า มีทั้งเรื่องฮอร์โมนที่เปลี่ยนไป กิจกรรมทางกายที่น้อยลง และที่น่าสนใจคือ มันอาจจะวนกลับไปที่เรื่องที่เราเพิ่งคุยกันด้วย นั่นคือไมโครไบโอมในลำไส้ที่เปลี่ยนแปลงไปตามวัย ซึ่งก็ส่งผลย้อนกลับมาที่คุณภาพการนอนได้เช่นกันค่ะ
ครับ จากที่เราเจาะลึกข้อมูลกันมาทั้งหมดในวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า การนอนไม่ใช่แค่การหยุดพัก แต่มันคือช่วงเวลาของการซ่อมบำรุง และทำความสะอาดครั้งใหญ่ของร่างกายและสมอง โดยมีช่วงหลับลึกเป็นพระเอกของงานที่คอยกำจัดของเสีย และปกป้องเราจากโรคภัยในระยะยาว
และยังได้เห็นว่าความเชื่อผิดๆอย่างการใช้แอลกอฮอล์ช่วยนอนนั้น ส่งผลร้ายแรงกว่าที่คิด รวมถึงได้ค้นพบความสัมพันธ์ที่น่าทึ่งระหว่างสุขภาพของสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ในลำไส้ กับการทำงานของอวัยวะที่สำคัญที่สุดอย่างสมอง มันทำให้เราต้องกลับมาใส่ใจทุกอย่างที่เรานำเข้าร่างกายอย่างจริงจังมากขึ้นค่ะ
ใช่เลยครับ
ข้อมูลทั้งหมดนี้ทำให้เห็นว่าทุกอย่างในร่างกายเราเชื่อมโยงกันหมดอย่างน่าอัศจรรย์ แล้วมันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าขบคิดนะคะว่า ในเมื่อสารเคมีที่จุลินทรีย์ในลำไส้ผลิตขึ้น สามารถเดินทางทางด่วนสายตรงไปถึงสมอง และมีอิทธิพลต่อการนอนหลับของเราได้ แล้วจะมีแง่มุมอื่นอีกไหมของอารมณ์ ความคิด หรือแม้กระทั่งความฝันของเราที่กำลังถูกกำหนดรูปทรงอย่างเงียบๆ ไม่ใช่แค่จากเซลล์สมองของเราเอง แต่จากผู้โดยสารนับล้านล้านชีวิตที่อาศัยอยู่ภายในตัวเราด้วย